สวัสดีค่ะ จิรวรรณชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะทุกคน วันนี้ที่นอร์เวย์วันนี้อากาศไม่ดีค่ะทุกคนมองไปนอกหน้าต่าง เดี๋ยวนะ นี้ อากาศไม่ดีค่ะ วันนี้ไม่มีแดดเลย ส่วนวันก็ยังอยู่บ้านนะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาคุยกันที่ คลิปที่6นะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ขอบคุณทุกๆ เพื่อนฝูงพี่ๆน้องๆที่เข้ามา คอมเมนต์กันนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมาย เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆอย่างเรา อยากมีคลิปดีๆต่อไปอีกเนาะ ก็ หลังจาก วัน วีซ่าผ่าน ก็ก่อนที่วันจะไปคุยเรื่องวีซ่าวันผ่าน วันเล่าเรื่องนี้ก่อน วันเล่าข้ามไปนิดนึง ก็คือตอนที่ช่วงลุงเอสมาช่วงที่จะไปจดทะเบียนกัน วันก็พาลุงเอสไปเจอกับพี่สาวไปเจอกับหลานที่บ้าน ที่โคราชก็ไปทานข้าวกันไปอะไรนี่แหละค่ะ แล้วก็ มี อย่างหนึ่งมีสิ่งหนึ่งที่ อันนี้เราไม่ได้อวยคนในครอบครัวเรานะคะ แต่เราจะบอกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่พอทำไปแล้ว ทุกวันนี้ ลุงเอ็ดก็ยังจำเรื่องราวเหล่านี้ที่ หลานสาววันทำให้ ก็คือพวกวันไปทานข้าวกันที่ร้าน อาหารแห่งหนึ่ง ก็จะมีคนในบ้านวันประมาณ มีพี่สาว มีหลานสาววัน2คน มีครอบครัวพี่ชาย มีเพื่อน ก็จะประมาณคน10กว่าคนนี่แหละค่ะ10กว่าคน ตอนนั้นแม่ยังไม่อยู่ ตอนนั้นแม่ยังอยู่บ้านพี่ชาย รู้สึกแม่จะยังไม่เจอลุงเอ็ดรอบนั้นนะอันนั้นเป็นครอบครัวพี่สาววันก่อน แล้วก็มีเพื่อนๆกันไปทานข้าว แล้วก็มีลุงเอ็ดคนเดียว แล้วปรากฏว่าเราก็ทานข้าวกันไปนี่แหละค่ะ แล้วปรากฏว่าหลานสาววันคนนึง น้องมด นางลุกแอบไปจ่ายตังค์ นางลุกแอบไปจ่ายเงินก่อน ที่ลุงเอสจะทันไปจ่าย เหตุการณ์อันเนี้ยมันทำให้ลุงเอสแกรู้สึกประทับใจ แก คือแกไม่ใช่ว่าแกเพิ่งรู้จักคนไทยคุณแกรู้จักคนไทย มานานมากแล้ว วันไม่ได้บอกว่าทั้งหมดคนไทยทั้งหมดเป็นแบบนี้นะคะ แต่บังเอิญที่แกเจอ ก่อนที่แกจะรู้จักวัน คือหมายถึงแกมีเพื่อนที่มีเมียคนไทยแล้วแกก็แบบไปเจอมาหลายครอบครัว แกเพิ่งเคยเห็นคนที่ทำ แกไม่เคยเห็นคนที่ทำแบบครอบครัวเรา แต่วันไม่ได้พูดว่าครอบครัวคนอื่นไม่ดีนะคะ ก็คือหลานสาววันน่ะลุกแอบไปจ่ายเงินก่อน แกก็แค่รู้สึกเหมือนประมาณว่า แกเหมือนเราอ่ะไม่ได้หลอกเขามาเลี้ยงข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะหลานสาววันก็พูดคำนึงว่า คนบ้านเราอ่ะเยอะกว่าเขาเขาน่ะมาคนเดียว นอกนั้นน่ะเป็นคนในครอบครัวเราหมดเลย ก็คือเราก็คือไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเราอ่ะหลอกเขามาทานข้าว แค่นั้นเอง หลานสาววันอ่ะทำแค่นั้นเอง เจตนานางอ่ะนางทำแค่นั้น นั่นแหละค่ะ สิ่งนั้นมันก็คือทำให้จนทุกวันนี้ ลุงเอ็ดก็ยังคิดถึง เรื่องนี้ที่หลานวันทำมาตลอดเวลาเจอใคร มันก็คือเหมือนเป็นแรงบวกให้เราอย่างหนึ่งเนาะ เวลานางไปเจอใคร ไปเจอเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางก็จะพูดถึง เรื่องนี้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ว่า คือแบบเหมือน มันเป็นเรื่องบวกๆอะค่ะ ที่ทำให้เขาพูดถึงครอบครัวเราที่ไทย แต่ครอบครัวคนอื่นมันไม่รู้แต่ของครอบครัววันเป็นแบบนี้ อันนี้วันไม่ได้บอกว่าใครนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ วันไม่ได้บอกหมายความว่าอย่างนั้น ก็อันนี้ก็มาที่เราค่ะ สรุป หลังจากวีซ่าวันผ่าน ลุงเอสเตรียมตัวซื้อตั๋วเครื่องบิน และ <laughs> นี่แหละค่ะงานช้างคือการขึ้นเครื่อง และขึ้นเครื่องคนเดียว และเปลี่ยนเครื่อง ที่ วันมาเครื่องของฟินแอร์ แล้ววันก็ต้องเปลี่ยนเครื่อง เอ๊ะที่ฟินแอร์เราลงเครื่องที่ไหนอะ ไม่เราไม่ได้เปลี่ยนเครื่องที่โดฮาเพราะอันนั้นเครื่องแขก เราไม่ได้เปลี่ยนเครื่องที่โดฮา น่าจะเปลี่ยนเครื่องที่เฮลซิงกิ นั่นแหละค่ะ แต่ ทุกสิ่งอย่างอย่างที่วันบอกค่ะ วันก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องดูตรงไหนป้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตอนแรกที่ขึ้นเครื่อง ครั้งนั้นน่ะ วันยังสงสัยอยู่ว่า เอ้า แล้วเราต้องไปรับกระเป๋าไหม เราต้องไปอะไรไหม เพราะตอนนั้นน่ะเราไม่รู้ว่าเราไม่ต้องไปรับกระเป๋า คือเราก็แค่เปลี่ยนเครื่องแล้วทุกอย่าง เขาก็แค่ถ่ายเครื่องไปอีกเครื่องนึง แล้วเราก็แค่ไปขึ้นเครื่องเท่านั้นเอง เราไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องกระเป๋า เราอ่ะไม่รู้ เราตอนแรกเราก็กังวลอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ พอเราไปหาข้อมูล ที่มีพี่ๆน้องๆแชร์กันในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อ เราไม่ต้องไปรับกระเป๋านะเราไอ้นี่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ พอเรามาถึง ทุกอย่างเป็นอย่างที่ เราเคยมาครั้งแรกไหมที่เรามาตอน3เดือนที่เรามาเที่ยว สำหรับวันคิดว่ามันไม่เหมือนค่ะเพราะมารอบนี้เราต้องมานับหนึ่งใหม่หมดทุกอย่างเลยเราต้องมาเริ่มเรียนภาษาคุณสามีต้องพาเราไปแจ้ง อำเภอเพื่อให้เราได้เลขประจำตัวเพื่อเราจะต้องไปหาหมอเพราะเราจะต้อง search หาหมอประจำตัวนี่แหละค่ะเรา search กันตอนนี้นี่แหละ และหลังจากนั้น 1ไปเรื่องแจ้งที่อำเภอก่อนเราจะได้เลขประจำตัว2ไปเรื่องหมอเพื่อเราจะต้องเช็คสุขภาพเพราะเราจะเข้ามาอยู่ในนี้เข้ามาอยู่ในนอร์เวย์แล้วใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละค่ะทำทุกอย่างไปตาม step แล้วพอเราได้เลขประจำตัวเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะไป search ที่ kommune นะที่อำเภอเพื่อเราจะได้เริ่มไปโรงเรียน นี่แหละค่ะ งานยากมาจริงๆแล้วนี่แหละค่ะงานยากมาจริงๆแล้ว อย่างของวันโชคดีที่ช่วงที่วันไปเรียนปีแรกวันมีน้องผู้หญิงคนไทย2คนที่ไปเจอกันที่โรงเรียนนี่แหละค่ะเนาะ เราก็จะได้เพื่อนน่ะเราก็จะมีเพื่อนเราก็จะมีอะไรนี่แหละค่ะแล้วครูที่โรงเรียน เขาก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษกับเรานะคะคุณเขาพูดภาษานอร์เวย์เลยนะคะ ช่วงปีแรกจะเป็นช่วงปีที่ จะบอกยังไงดีอะตอนแรกก็ว่าสนุกอะค่ะตอนแรกก็สนุกอะไรก็สนุกสนานไปหมดเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่มันเป็น สิ่งใหม่ๆที่ทำให้เราต้องเรียนรู้ทุกวัน ก็มีท้อบ้าง มีเสียใจบ้างอย่างที่วันเคยบอกว่า เคยมีอารมณ์เหมือนประมาณว่าเดินไปโรงเรียนแล้วหิมะตกอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มานั่งนึกเราจะต้องมานั่งเรียนอะไรตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนมาแรกๆปีแรกของวันจะมีปัญหาตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่3วันอะไปโรงเรียนปีแรกจนถึงปีที่3ก็คือ เราก็ไม่ใช่คนเรียนเก่งก็ไม่ได้ ชอบไปโรงเรียนแต่ก็นั่นแหละค่ะก็ต้องทนไป ของวันปีแรกวันก็จะผ่านเรื่องไปเรียนโรงเรียนไปสอบเรื่องไปเรียน samfunnsfag นี่แหละค่ะภายใน3ปีแรกวันก็จะผ่านเรื่องเรียนสังคม ผ่านเรื่อง สอบ ตอนนั้น วันสอบพูดแค่ครั้งแรกวันยังไม่ได้ไปขั้นมันไม่ได้เหมือนตอนนี้แล้วนะคะมันไม่ได้เหมือนตอนนี้แล้ว10ปีที่แล้วกับตอนนี้กติกาทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะของวันอะ วัน สอบผ่านพูดผ่านเรื่องเรียนสังคมของวันก็โอเควันก็บอกคุณสามีว่าวันน่ะเหนื่อยวันเพราะวันเครียด วันก็เลยบอกสามีว่าวันขอหยุดอยู่บ้านสักระยะหนึ่งได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนั้นก็สามีก็โอเคค่ะสามีก็ใจดีสามีก็ไม่พุชอะไรเราเยอะแยะมากมายโอเคเราอยากหยุดเรียนก็ปล่อยให้วันหยุดเรียนช่วงที่วันหยุดเรียนนะคะนั่นแหละค่ะวันถึงไปเจอน้อง คนไทยอีกคนนึง อันนั้นนะคะเขาก็จะแนะนำให้รู้จัก ให้รู้เพราะตอนนั้นน้องเขาทำงานอยู่คอมมูนทำงานทำความสะอาดอยู่คอมมูน ก็มี น้องคนไทยอีกคนนึง ก็นั่นแหละค่ะดึงกันเข้าไปวันก็ได้ไปอยู่ ในกลุ่ม คนทำงานที่ทำงานทำความสะอาดของคอมมูนนี่แหละค่ะเริ่มปีที่4นี่แหละค่ะเริ่มปีที่4ที่วันมาอยู่นอร์เวย์นี่แหละค่ะวันก็ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มมาค่ะทุกคนทานกาแฟกันค่ะ นี่แหละค่ะวันก็ได้เริ่ม ไปอยู่ในกลุ่ม สาวๆที่ทำงาน เริ่มไปอยู่ในกลุ่ม คนทำงานนี่แหละค่ะปีนี้แหละค่ะวันปีที่4นี่แหละค่ะวันก็เริ่มมีสังคมเริ่มมีเพื่อนเยอะมากเริ่มสนุกอะค่ะเริ่มสนุกมากขึ้นเริ่ม มีกิจกรรมเยอะขึ้น เริ่มไปกลุ่มของกศน.กลุ่ม ผู้หญิงไทยในนอร์เวย์แบบเยอะมากเยอะมากค่ะนี่แหละค่ะวันลากยาวมาตั้งแต่ปีที่วันไปทำงานเริ่มทำงานนี่แหละค่ะถามว่าสนุกไหมสนุกมากสนุกมากสนุกจริงๆวันก็ทำงานทำความสะอาดอยู่ที่นี่เริ่มครั้งแรกวันก็ ได้งานอยู่ 50% หรือยังไงนี่แหละค่ะ และก็ยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็น fast นะคะ ก็ยังเป็นพนักงาน vikar 50% แต่ก็ ปีนะช่วงนั้นยังทำงานอยู่ใกล้บ้าน ไม่นานค่ะทำงานอยู่ใกล้บ้านไม่นาน หลังจากนั้น วันก็ย้าย เจ้านายก็เลยเสนอให้ว่าอยากย้ายที่ทำงานไหม เพราะว่ามันจะมี เพื่อนในที่ทำงานอีกคนนึง อันนั้นคนอังกฤษเขาจะออก อันนั้นเขาจะออก เพราะตอนแรกอ่ะเขาป่วยเขาหยุดยาวไปปีหนึ่ง แล้ว วันก็เลยบอกว่าโอเค เราก็อยากลองค่ะ เพราะช่วงนั้นก็คือเหมือนแบบว่าภาษาเราก็ไม่ได้ดีมากอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าพอทำงานทำความสะอาดกันจริงๆแล้วอ่ะภาษาเราควรจะต้องได้ระดับหนึ่ง ควรจะสื่อสารได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันก็เลยตอบตกลงกับเจ้านายไปว่าโอเค วันจะลองเปลี่ยนไม่ทำที่โรงเรียนที่เราอยู่ใกล้บ้านไม่ทำเปลี่ยนไปทำที่ไกลกว่า แล้ววันก็ขี่ ATV คันเล็กนี่แหละค่ะ ไปทำงาน อันนั้น ไกลขับ ATV เกือบ วันให้ครึ่งชั่วโมงอ่ะวันให้ครึ่งชั่วโมง แล้วตอนนั้นอ่ะวันไปทำงานอยู่กับคุณนอต สนุกมากนางน่ารักมาก อันนี้น่ารักจริงๆน่ารักน่ารักสนุกมากสนุกสนุกสนุกได้ภาษาได้เพื่อนแล้วบังเอิญ คนที่วันไปทำงานด้วยเนี่ย เขาอะ มีพี่ชายอยู่ทางเหนือ ทางเหนือก็ดันจะอยู่เมืองเดียวกันกับที่แฟนวันอะ เรากำลังเตรียมตัวจะย้ายไปคือเขาจะมีภาษา dialect เขาจะมีภาษาเฉพาะ ของเขา นั่นแหละค่ะก็ วันก็ทำงานอยู่ตรงนั้น ทำงานที่ขับรถไปทำงานเกือบ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยวันทำอยู่ประมาณกี่ปีอะวันอยู่ตรงนั้น ก็อย่างน้อยๆน่าจะปีกว่าเกือบ2ปีนี้แหละค่ะ วันอยู่ตรงนั้น ก็นั่นแหละค่ะวันทำงานอยู่ที่นั่นจนคนนั้นเขาคนที่วันไปทำงานแทนเขาเนี่ยเขาจะออก นั่นแหละค่ะวันไปได้งานวันไปได้สัญญาที่เป็น พนักงานประจำแล้วได้ 100% ตอนที่วันยังทำงานอยู่ที่นั่นแหละค่ะ ก็สรุปวันทำงานเป็นพนักงาน วีคาอยู่ประมาณ วันให้2ปีแล้วกันอะปีกว่า2ปีวันให้2ปีวันแล้ววันถึงได้เป็นพนักงานประจำแล้วได้ 100% นั่นแหละค่ะ ยังอยู่ตรงนั้น ก็ ถามว่า ทำงานทำความสะอาดโอเคไหมสำหรับวันอะวันชอบนะวันคิดว่าเหมือนประมาณว่า เราไม่ต้อง ไป ลบราค่าฟันอะไรกับใครคือแค่รับผิดชอบงานเราที่เจ้านายสั่งมาคือเจ้านายก็จะมี plan อะไรมาให้เราเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำตาม plan ที่เจ้านายเขาวางไว้ สนุกค่ะสนุกสนุกได้เรียนรู้อะไรเยอะมากได้เรียนรู้อะไรเยอะมากตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ วันก็ยังทำงานอยู่ที่นี่ วันมาอยู่นอร์เวย์จะ10ปีวันไม่เคยทำงานที่อื่นเลยค่ะนอกจากทำงานทำความสะอาด วันเริ่มได้งานจริงๆก็คือ วันมาอยู่นอร์เวย์3ปีแล้วขึ้นปีที่4วันถึงได้ทำงาน กับ kommune นะคะ นั่นแหละค่ะเท่ากับวันทำงานกับ kommune มาประมาณ7ปี7ปี7เป็น7ปีที่สนุกมากมีความสุขสนุกจริงๆค่ะสนุกสนุกมามันจะเป็นช่วงแค่3ปีแรกเท่านั้นนะคะสำหรับ คนที่คิดจะย้ายประเทศคิดจะย้ายจากเมืองไทยมาอยู่ที่นี่มันเป็น3ปีแรกจริงๆและสิ่งหนึ่งที่วันอยากให้ทุกคน ทำความเข้าใจหรือ คิดนิดนึงว่า มันไม่ง่ายค่ะมันไม่ง่ายกว่าเราจะมายืนกันอยู่ตรงนี้มันไม่ง่ายเรื่องภาษาก็ไม่ง่ายการเป็นอยู่ก็ไม่ง่ายต้องปรับตัวทุกสิ่งอย่างภาษาก็ใช่ว่าเก่ง ภาษาก็ใช่ว่าดีไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะและสิ่งหนึ่งวันอยากบอกว่าใน3ปีแรกวันโชคดีด้วยคือลุงน่ารักค่ะ วันโชคดีที่ลุงน่ารักลุงไม่งี่เง่าลุง เป็นคนใจดีคนหนึ่งเลยแหละ นางน่ารักมันก็เลยทำให้เราไม่มีปัญหาและสิ่งที่สองที่ทำให้เราไปรอด ได้มากที่สุดก็คือ คนในคนครอบครัวเราที่ไทย คือเหมือนแบบ ไม่ได้ ยังไงวันจะใช้คำพูดยังไงดีวันไม่อยากใช้คำพูดว่าเป็นภาระคือคนที่บ้านวันอะทุกคนดูแลตัวเองได้ทุกคนไม่ได้รอให้วันอะต้องรีบทำงานเพื่อจะต้องส่งเงินกลับบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะและวันอะไม่ได้มีลูกอยู่ที่ไทย วันก็เลยไม่ได้ มันเลยไม่ได้เป็นปัญหาโลกแตกเหมือน ทุกๆคนที่ว่า พอมาถึงปุ๊บต้องรีบทำงานต้องรีบหาเงินเพื่อจะต้องส่งกลับบ้านหรือจะต้อง ขอสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางคนมันจะมีปัญหา เหมือนประมาณว่าเรายังไม่มีงานทำแล้วเราจะต้องขอเงินสามีเพื่อจะส่งไป support ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันอะโชคดีตรงนี้จริงๆวันโชคดีมากมันทำให้เราอะรอดปลอดภัยมาแบบเราไม่ได้มีปัญหา ที่จะต้องมานั่งขอเงินคุณสามี กันนะคะมันเลยทำให้เราไม่มีเรื่อง อึดอัด พวกนี้ เพราะวันคิดว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับ สายฝอสำหรับ ผู้หญิงไทยทุกคนที่แต่งงานมาแล้วได้มาอยู่ต่างประเทศส่วนมากเราจะมีปัญหากันเรื่องเงินเพราะ เราจะคือพอเรามาเรายังทำงานไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วเราจะต้องขอบังเอิญบางทีคนที่บ้านขอเงินมาเราก็ต้อง เรายังหาเงินได้ไม่ได้อะเราก็ต้องไปขอสามีแต่บางครั้งมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นและวันได้ยินมาหลายๆบ้าน บางคนบอกว่าตอนแรกส่ง 5,000 โครนพอ 5,000 โครนนี่ก็อย่างน้อยๆก็ 15,000 นะคะ 15,000 บางบ้านบอกพอบางบ้านบอกไม่พอแล้วมันก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยกันออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากบอกเลยนะคะว่าอย่างตัววันเอง วันทำงานวันหักภาษีแล้ว วันอยู่เหลืออยู่20,000 ต้นๆคุณ 20,000 ต้นๆตอนนี้เงินก็ตก เงินได้แค่3บาทกว่า 3.5 3.8 20,000 กว่าเงินยังไม่ถึงแสนเลยคุณ ยังไม่ถึงแสนเลยค่ะก็ประมาณ 7-8 หมื่น อันนี้ในกรณีที่ไม่ได้ช่วยสามีจ่ายค่าอะไรนะคะ แต่บางบ้านเขาทำงานมา 20,000 กว่าหักภาษีแล้วเขายังต้องมาช่วยสามีผ่อนบ้านนู่นนี่นั่นอีกนะคะกว่าจะเหลืออย่างน้อยๆ 20,000 กว่าหักไปเลย 10,000 เหลือแค่ 10,000 เดียว ถ้า 10,000 เดียวยังต้องส่งกลับบ้านอีกคนที่อยู่เท่ากับไม่เหลือเงินอะไรเลยนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไป นะคะ ก็นี่แหละค่ะของวันก็EP นี้วันจะมาจบอยู่ตรงที่ว่า วันมีงานทำวันได้งานประจำทำและ วันยังจะไปเจออะไรอีก นะคะเดี๋ยวเรามาดูเรามาฟังกัน EP ต่อไปเนาะว่าวันจะมาเจออะไรอีกนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณทุก ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณพี่สาวที่ไทยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพนะและเดี๋ยวยังไงไว้วันจะได้กลับไทยเร็วๆนี้แล้วเราจะได้เจอกันดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคนใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะทุกคนบ๊ายบายแล้วเราเจอกันคลิปEP ต่อไปนะคะหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้วันต่อไปเรื่อยๆเนาะ เจรวันชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์พากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติค่ะแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายดูแลตัวเองด้วยค่ะสวัสดีค่ะ